Thank you ไปเจอกัน Appreciate it.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เทค่า ซึ่งนี่ค่ะ
ตอนนี้คนก็เยอะดูสิ
เจ้าของเป็น เทคโอเวอร์
เดี๋ยวไม่เราปิดก่อน ปิดได้ยัง ไม่กลัวมัน
ไป เพื่อน ชาย
เดี๋ยว
อาจารย์มอง
เออ
แล้วตอนนี้มีหลายมีหลาย
ไม่
มีสุนทรเวชก็ดี
ไหนว่าไม่หรอไม่ดุเลยเหรอ
เห็นพักผ่อน นี่แหละเดี๋ยวทีมเดินไปดีกว่าง่ายกว่าเพราะว่ารถตรงนี้มันมายาก พี่เลี้ยงรู้ใช่ไหมว่ารถอยู่ไหน
ขอ ถ่ายรูปเลย
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอ
พี่มาเรียกคนมาเลยค่ะ เป็นบ่อยไม่ได้นะ
อ๋อพี่ก็เปลี่ยนใจอยู่
กลัวตำรวจค่ะ
ครับลูก
อ๋อยินดีครับ ได้เลย กล้องไหนครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Cover up please. Thank you. Please cover up. ดู สามสอง ครับ วันนี้ตากฝนหรือเปล่าที่โรงเรียนนะครับได้ครับสงสัย ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากดีนะพี่จ่ายมาด้วย
ไม่เดี๋ยวครับ
ลองรถครับ ขอบคุณนะครับ พี่สวัสดี